เปิดประเทศแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะคะ จะต้องมีการเตรียมตัวความพร้อมกันอย่างไรบ้าง ไปติดตามกันค่ะ
ก็เห็นด้วยนะครับ เพราะว่า อย่างน้อยๆเนี่ยมันจะได้มีเงินเข้าสู่ระบบ มี คนมีรายได้ก็จะได้ ดำเนินชีวิตกันได้ต่อไป แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของวัคซีนเรื่องของยาต่างๆเนี่ย ก็เริ่มที่จะทยอยเข้ามาเรื่อยๆแม้ตอนเนี้ยจะยังไม่พอก็เหอะแต่ว่าก็คิดว่าอีกไม่นานก็คงจะดีกว่านี้ครับ
เตรียมตัวยังไงบ้างคะสำหรับเรา
เตรียมตัวเนี่ยก็คือก็ยังไงก็ยังการ์ดไม่ตกนะฮะก็คือล้างมือ ฮะกินร้อนช้อนกลางใส่แมสนะครับแล้วก็พยายามที่จะ เว้นระยะห่าง นะครับก็ พยายามถ้าสมมุติว่าไม่จำเป็นจริงๆ ก็จะไม่เข้าไปในที่ที่คนเยอะๆอย่างเงี้ยครับผม
ผมว่าไม่น่าเปิดนะครับ เพราะว่าการป้องกันยังไม่เฉียบขาดตาม ต่างประเทศเลยครับ แล้วก็การรักษาการพยาบาลเนี่ยก็ยังไม่ตอบโจทย์กับในการภาวะตอนนี้ครับผม
แล้วเราเตรียมตัวยังไงบ้างคะวันนี้แล้ว
วันนี้แล้วผมก็ยังทำตัวปกติเหมือนเดิมในการป้องกันเหมือนเดิมฉีดสเปรย์เหมือนเดิมเว้นระยะห่างเหมือนเดิม แล้วก็ดูแลก่อนทานอาหารอะไรทุกอย่างเหมือนเดิมหมดครับ แต่ว่าจะไม่การ์ดตกครับผม
การเปิดประเทศเลยเพราะยังไม่โอฉีดแล้วก็ไม่ใช่ว่ารอดนะ ไม่นั่นหรอก อยากให้ดูให้มันดีกว่านี้หน่อยสักพักหนึ่งอย่ารีบเปิดเลยก็จะรีบปิดอีก แค่นั้นแหละค่ะ
แล้วเราเตรียมตัวยังไงในส่วนของเรา
เราก็ต้องเตรียมตัวให้มันดีกว่าเดิมอ่ะ ฟาดคุมไม่ดีกว่าเดิมคือถอดหน้ากากไม่ได้ล้างมือบ่อยๆทำอะไรที่มันมากขึ้นกว่าเดิมอย่าหละหลวมแค่นั้นเอง
คิดเห็นยังไงกับการเปิดประเทศวันนี้คะ
อ๋อก็ดีครับดี จะได้หาเงินได้คล่อง ตอนนี้ก็ จะไม่คล่องเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่มีผู้โดยสารยังไม่ออกมา
ส่วนตัวเราเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
ก็ เตรียมซ้อมตั้งนานแล้วรอตั้งนานแล้วแต่ยังไม่เปิดก็มีเจลมีอะไรติดรถไว้ ป้องกัน ทุกๆคนก็ต้องป้องกันอย่างนี้แหละ
เรามีความคาดหวังว่าเปิดประเทศแล้วอะไรอะไรมันจะเป็นยังไงบ้างคะ
คิดว่าไม่ดีอ่ะยังไงก็ไม่ดี
เพราะอะไรอะคะพี่
คิดว่าเพราะว่ามันไม่ได้หายจากโลกประเทศไทยไปไงมันยังติดอยู่หมื่นกับคนหมื่นคนอย่างเงี้ย แล้วยิ่งเปิดประเทศน่ะอะไรจะเหลือ ถูกไหม
พี่กลัวไหม
กลัวแต่เราก็ต้องทำมาหากินไง
ที่ทำได้ก็คือป้องกันตัวเอง
ใช่
ตอนนี้รัฐบาลเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ เราทราบใช่ไหมคะวันที่1นี้
ค่ะ ทราบค่ะ
ในฐานะประชาชนเราเตรียมความพร้อมเตรียมตัวยังไงบ้างคะกับการที่จะมีนักท่องเที่ยวแล้วก็เข้ามาในประเทศไทยเรากังวลไหมคะ
ก็ไม่กังวลนะคะ เพราะว่าต้องค้าขายทำมาหากินน่ะ <chuckles>
แล้ว
สู้ๆค่ะสู้ๆ
เรามองว่าพอนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเปิดประเทศแบบนี้เศรษฐกิจมันน่าจะดีขึ้นไหมคะความคิดเรา
ก็น่าจะดีขึ้นนะ เพราะว่ามันแย่ลงมาตลอดน่ะ ก็อยากให้ดีขึ้นนะแต่ก็ไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงเนาะต้องดูกันต่อไป
ก็มีความหวัง